เนี่ยค่ะโปรเจกต์ก้าวหน้าแค่ไหนนี่วิศวกรอธิบาย
งานก่อนนะ
มารับจ้างทอดหมู
ทดลองงานก่อนเอาวันละ300ก่อน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ ใช้ได้ใช้ได้ ข้าวร้อนๆเลิบเลยเนี่ย
ขณะที่ดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พวกเราดูเจ้เล้งกันเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดเลย ดูเสร็จอย่าลืมเพื่อนๆจะได้เห็นกัน
วันนี้จะไปขุมทรัพย์ใหม่นะคะก็คือ อพาร์ตเมนต์ใหม่ที่กำลังสร้าง A&J Resident ของเจ้เล้งจะเป็น A&J หมดนะคะมี A&J Beauty Product A&J Park A&J Mansion A&J Resident A&J Land อันต่อไปนะคะอันนั้น Land ก็คือใหญ่เลย100 กว่าไร่ ก็จะทำอะไรยังนึกอยู่ทำสะพานเตรียมไว้ละ ไม่ตายซะก็ได้เห็นแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน A&J Resident ไปถึงไหนละวันนี้ไปประชุมกับเขาหน่อย ของเจ้เล้งเนี่ยอยู่เลยออกมาจากสนามบินที่เลี้ยวทางจะไปประเวศอยู่46ไอ้4ซอย48กับ46ของเจ้เล้งนะคะ ทำไมจะจอดนี่อ่ะ
ไม่ต้องถอย รอถอยออก
เนี่ยของนี่คืออพาร์ตเมนต์เจ้เล้งเริ่มตั้งแต่กำแพงนี้ค่ะกำแพงนี้นะคะไล่ไปถึงกำแพงฝั่งนู้น หน้ากว้าง40 เมตร แต่ความยาว585 เมตร เดี๋ยวนี้ดูซิเราไม่ได้มานานแล้วมันไปถึงไหน อ๋อนี่ขึ้นกำแพงนะฮะอันนี้คือกำแพงกันดิน ที่ทำกำแพงกันดินหนามากเลยเห็นไหมฮะ เราสร้างนี่ เราลงตรงนี้ได้ขึ้นตรงนี้ได้ไหมขอดูหน่อยสิเฮ้ย อ่ะทนนี้ลงไปก่อน ไม่อันตราย เนี่ยฮะ เห็นไหม ปีนได้ ดูสิ วันนั้นมันจะไปได้ถึงที่เดิมนี่เพิ่งเทเอง ยังไม่ได้มีความคืบหน้า แต่นี่แข็งแรงดูดี เนี่ยค่ะโปรเจกต์ก้าวหน้าแค่ไหนนี่วิศวกรอธิบาย <laughs> พามาดูโปรเจกต์ก่อนขยับไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ให้ดูความก้าวหน้าของ A&J Resident นะคะอันนี้เป็น A&J ที่ 4 1 2 3 4 ละ 4 เราจะมี 5 A&J นะคะในโปรเจกต์เจ้เล้งที่จะทำนี่คือ 4 มันจะมี A&J Beauty Product A&J Park A&J Mansion A&J Resident แล้วกำลังจะมี A&J Garden หรือ A&J Conrad จะกำลังดูที่สวนทุเรียนเพราะสวนทุเรียนจะเป็น A&J ด้วยไม่ต้องเข้าระบบบริษัทเวลาค้าขายง่ายทีนี้ทุเรียนตอนเนี้ยคนจะทำส่งออกสงสารจังเลยชาวบ้านรัฐบาลต้องช่วยคนไทยสิรัฐบาลไปช่วยคนจีนขณะนี้เท่าที่รู้ว่าทุเรียนจะส่งออกชาวบ้านตายเลยต้องขายลงคนจีนอย่างเดียวแล้วก็โดนมันกดราคานะคะต้องเข้าแลบเขาต้องเข้าลงเขาถ้าไม่ใช่เข้าลงเขาเขาไม่ให้ส่ง กำลังนี้เจ้เล้งกำลังหาทางแก้โดยการขายทุเรียนออนไลน์ ทุเรียนออนไลน์ไปฮ่องกงไปอเมริกาไปไหนแทนก็ไม่ทำไมต้องง้อจีนถ้าทุเรียนเราดีมีคุณภาพไม่จำเป็นต้องขายคนจีนเขาต้องง้อเราซื้อเพราะเจ้เล้งขายแบบไม่ได้กำไรเยอะแต่คุณภาพ 100% จะทำแบบนั้นนะคะกำลังจะทำส่งเป็นลูกค่ะ ก็ประมาณกี่วันศุกร์กี่วันศุกร์อย่างเงี้ยก็จะเอาไปนะคะก็ยืนยันว่าของดีแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอนะคะ ปลายเดือนนี้จะออกดอกนี่ถ้าจะเร่งเล่นสารก็ออกดอกตั้งแต่เดือนที่แล้วละแต่ของเราไม่เร่งสารนะคะปลายเราจะออกตามฤดูกาลคือฝนหยุดเดือนนี้เบาละพอเบาปลายเดือนก็จะเป็นตูมๆพอธันวาก็จะเป็นดอกบานทีนี้ก็คัดออกลูกก็คัดขนาดออกมา ทุเรียนต้นสาวเนี่ยจะลูกใหญ่หน่อยนะคะจะลูกทุเรียนต้นแก่จะลูกไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ของเราเนี่ยจะรสจัดทุเรียนเจ้เล้งเนี่ยเจ้เล้งรับประกันคุณภาพขายนะคะไม่ได้ขายถูกแต่มีปัญหาเรารับผิดชอบ แล้วก็ความอร่อยนี่ใครกินทุเรียนเจ้เล้งแล้วไม่อยากกินเลยลูกหรือไอ้ใครหลายคนที่มาซื้อของเจ้เล้งทุเรียนเนี่ยซื้อเยอะๆเอาไปแจกทุกคนชอบมากเลยถือว่าเป็นของ อยากได้อยากชิมเป็นยังไงพอได้ชิมทุกคนก็อยากจะกินต่อไปเรื่อยๆกำลังตอนนี้ปลูกมะม่วงพันธุ์ใหม่เมื่อวานซื้อต้นกล้ามะม่วงต้นละ 5,000 น่ะเจ้เล้งก็ซื้อ อยากได้เดี๋ยวพาไปดูนะคะเดี๋ยววันนี้ตรงนี้จะไม่นานแต่เดี๋ยวจะพาไปดูปลูกต้นทุเรียนจิ้มละมุนโอ้โห โคตรอร่อยเลยตอนวันนี้กำลังซื้อส่งไปยังญาติมิตรสนิทกันอยู่เพราะได้มา30 โลลังละ5 โลแบ่งกันกินแต่ มะม่วงจิ้มละมุนเนี่ยนะคะมันจะไม่เหมือนมะม่วงที่อื่นตรงความอร่อยมันนี่กินแล้วไม่มีกากมะม่วง อร่อยมาก หลานชายสองคนนี่โอ้โหหล่อเลย รอ อร่อยมากแต่ต้องปอกเปลือก2ทีนะคะปอกเปลือกทีหนึ่งน้อยไปใครได้กินก็เจ้เล้งกำลังจะปลูกจิ๋มละมุนอยู่นะคะถ้าดีเดี๋ยวจะปลูกเยอะๆแทนต้นกล้วยส่วนหนึ่งนะคะก็เรียนวิธีปลูกยังไงทำยังไงพอดีน้องที่ขายพันธุ์กล้าทุเรียนนี่สามีเขาเป็นเกษตรกร คิดดูกล้าต้นละ 5,000 เจ้เล้งซื้อ4ต้น เดี๋ยวก็ซื้อเขาเรื่อยๆก็ง่ายสุดนะสวัสดีค่ะนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่สวนทุเรียนจิ๋มละมุนของเจ้เล้ง ค่ะค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะ อันนี้คือหมักมาเองใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้โปรเจกต์ใหม่ ข้าวหมูทอดไก่ทอด จานละ40ตักข้าวไม่อั้นโอ้นี่เห็นไหม จบ จบ เนี่ยแหละเนี่ยแหละไอ้แนท ข้าวผักน้ำซุปน้ำจิ้มนี่ฟรีหมด
จ้าแม่
มา จะมากินข้าวตรงนี้เห็นไหม นี่ คนเต็มตลอด แต่ อ๋อเยอะนี่ อ๋อนี่เพิ่งมา แล้วป้าไม่อยู่เหรอ ป้าไปไหนอ่ะ คนทอด
ถอนฟัน
แล้วไม่มาเหรอ
ปวดฟันหยุดวันหนึ่งขอหยุดวันหนึ่งแม่
เปิดเตาสิเปิดเตาอุ้ยร้อนเว้ยร้อนเว้ย คนถ้าไม่ขี้เกียจนี่เจ้าของมันขยันมากนะ
อันนี้เปลี่ยนแม่ค้า คือคนเก่านี่
กูมา คนเก่าเขาหยุดไล่ออกกูอยู่แทน <laughs> มารับจ้างทอดหมู
ไล่ออกแล้ว เดี๋ยวทดลองงานก่อนนะ ทดลองงานก่อนเอาวันละ300ก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ เอา250พอ นี่เศรษฐีนะเนี่ยมันมีตังค์เยอะแยะ
เอา
มันแกล้งจร
ขนาดจ้างคนนี้มาทำงานได้อะ
แต่
เศรษฐีขนาดไหน
<laughs> มันรับจ้าง
จ้างเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาทำงานให้
มา จะรับจ้างทอดหมูเขาวันละ300 <laughs> ไม่ได้ด้วยมากินข้าวฟรีเขาหน่อยเดียวเองอ่ะ
ถ้าทำไม่ดีก็หักตังค์อีก
อ๋อเห็นไหมโอ้โห กินข้าวก็จ่ายตังค์นะเนี่ยไม่ได้ฟรี <laughs> บอกกินข้าวกูก็จ่ายตังค์นะกูไม่ได้ฟรี <laughs> นะแจวองแจวอง
นี่เดี๋ยวลุงก็ไปเอามาให้แม่ทอดปลาด้วย
เดี๋ยวก่อนได้ละลงเลย เทเลย นั่นละ ถ้าไม่ร้อนมันติดฮะ ลองดู จะทำก็กลัวมือเลอะนะ อู้แต่นี่40ใหญ่นะเนี่ย
หายืนรอแล้ว หิวหิว
แล้วถ้าไม่หิวไม่เดินมาเฝ้า ไม่หิวแล้วจะเดินมาเฝ้า
กินแตงกวารอแล้ว
มันแตงกวาเย็นดีจัง
ปอบอกแม่ผมดมกลิ่นแล้วผมก็เริ่ม
น้ำจิ้มเหมือนน่ากิน นี่น้ำจิ้มแจ่ว
นั่นนี่อะไรซีฟู้ด
อันนี้ซีฟู้ด ก็มีน้ำจิ้มไก่
ผ้าเช็ดหน่อย
ไอ้นั่งมา
เป็นไรหรอกข้อมือเลอะแล้วไม่ต้อง
ซีฟู้ดได้จิ้มอะไรพี่
เผื่อ
ไม่เป็นไรไปทำ
หมูกรอบไหม
จะกินกันเยอะนะราดกับ
จิ้มหมูกรอบ
นี่น้ำจิ้มไก่ซอสพริก
นี่เหมือนได้เงินเดือนเลยเหมือนเป็นเจ้าของเลยเนี่ยบ้าบอ <laughs> ชอบ
นี่ทดลองงานอยู่ถ้าไม่ผ่านนี้
แม่จะไม่ให้ผ่านด้วยเห็นไหม
ลดเงินอีก
ชีวิตสับสนเลย ต้องทำดีๆเดี๋ยวเขาไล่ออก ทอดนี่กินก่อนเลยดูดีน่ากิน แต่ต้องมาสับชิ้นใหม่มั้งชิ้นมันใหญ่ไปนะ มาไอ้หนูมาทอดเลยลูก ไม่ต้องคนบ่อยๆนะลูกดูมัน ค่อยๆ เอาตะหลิวคนก่อนก็ได้
ให้มันติดกัน
อย่าให้มันติด แต่ไม่ติดแล้วล่ะแม่ทำเอาก่อนจะทอดแป้ง น้ำมันเดือดๆแป้งโยนลงไปเลยทัพพีหนึ่ง ตีตีตีให้เข้ากันเห็นไหมถ้าธรรมดาที่อื่นทอดจะติดกระทะนี่ไม่ติดไม่ต้องคนแล้วลูก นะพอละ ทีนี้หนูต้องกะก่อนแล้วล่ะ
ได้ไหม ได้ไหม
กินกับน้ำจิ้มอร่อย
จ้ะ
ใช้ได้ใช้ได้ ข้าวร้อนๆเลิบเลยเนี่ย ยืนกินเฉยเลย คนตะกะ ไปแล้วค่ะเราจะไป ออกทางไหนวะครูหารูออกก่อน ขึ้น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  มา เราไปล้างรถกันไปทำงานเรานี่ช่วยเขาละ เดี๋ยวเอาไก่ แล้วต้อง
ตีราคา
หมักอย่างเงี้ยก็หมักกระดูกหมูอีกอันหนึ่ง มึงจะกินอะไรอ่ะซื้อเลยมากูซื้อให้กินสับ
ตักข้าวเลยตักข้าวเลย
บอลเอาวะ
เอา
นี่ได้ปะ
เอา
แม่ เดี๋ยวหนูไปซื้อข้าวเหนียวให้
ไม่ต้อง มันมีไอ้เนี่ย
พี่อาจารย์ข้าวให้กับช้อน
กินไว้ตรงนี้กินก่อนกินก่อนกินแจ่วบอง
เทียบอันนี้ อัน
อันนี้กินฟรีอันนู้นจ่ายเงิน
นี้สุกอันนี้ดิบ อันนี้สุกอันนี้ดิบ
โอ้ย มะม่วงไม่ดูละ <laughs> โอ้โหเก้าอี้กูต้องนั่งบนนู้นวันตรงนี้นั่งไม่ได้มันเตี้ย
ใช่แต่ต้องระวัง
ปวดหลัง นี่ แจ่วบองแจ่วบอง ไม่ต้องเยอะเอาธรรมชาติ นี่แจ่วบองแบบสุกนะคะ ไม่อ้วนได้ไงกินตลอดเลย อุ้ยหมูน่ากินยังเลยอ่ะดูสิ
ข้าวหมูทอดไก่ทอดไหมคะลูกมีที่นั่ง
นี่ไก่เหรอ
นี่เราเอาหมูยอลงอีก
อุ้ยน่ากินยังเลยดูสิ หมูยอหนูต้องไปชุบแป้งในไก่หน่อย
ใช่เนี่ย
ไม่งั้นมันจะไม่
ไปวางก่อนดิ
พอแล้วมันไม่มีคน มันไปลอยกระทง ไหนลองสับนี่สิแม่อยากจะชิมเอาแค่นั้นเนี่ยนี่ ติชมเขานะคะ มันก็คงอีนี่บ้าไหมเนี่ยยุ่งกับกูเนี่ยทอดแค่นี้พออย่าวางไว้เนี่ยอร่อยมากเลย ปอลองหน่อยอร่อยอร่อยอร่อย ใช้ได้
ให้นางกิน
ใช้ได้ใช้ได้
น้าชิมนะลูก
รสชาติพอดีเลย
ชิมลูก ชิม
อร่อยเลยค่ะฝากทิ้งหน่อยลูก อร่อยอร่อยใช้ได้ เก่ง แต่อย่าลืมนะมัวแต่อยากขายอย่าลืมเก็บตังค์นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทำงานแล้ว ไก่ทอดข้าวอร่อยจังนะ หมูก็อร่อยนะ หมูอร่อยกว่าใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยซิว่าไอ้ป้อมอยู่ไหนวะกูลืม อากิเตเอารถมายัง ให้ดูนะคะ คือเนี่ย ที่ต้องกั้นแบบนี้เพราะอะไร รถจากที่อื่นก็จะมาเลี้ยวกลับรถที่นี่ไอ้กลับเราไม่ว่ามันก็แฟบเข้ามาเลยคนเดินอยู่จะโดนชน แล้วเนี่ยข้างหน้าเจ้เล้ง ไปล้างทำความสะอาดเอาต้นไม้ออกให้จริงๆเป็นที่ของการทางรถไฟ เด็กมันไม่มีที่จอดรถ มันจอดบนริมถนน โดนชนประจำ สงสารลงทุนให้ทำให้เลยค่ะ ติดป้ายให้ด้วย ให้จอดรถจักรยานยนต์ กลางคืนเขาฝากไว้ได้ด้วยเพราะว่ามียามอยู่ที่นี่นะคะ เรามียามให้เนี่ยทุกคนจอดมีความสุขเห็นไหม ให้เลยนี่เจ้เล้งทำให้เพราะอยากให้บ้านสะอาดยิ่งทางนู้นมีที่อีกหน่อยนึงเดี๋ยวเจ้เล้งจะปรับดิน เอามาปลูกต้นไม้ให้การรถไฟเขาไม่ทำให้ นะคะเรามีตังค์เราทำเนี่ยค่ะดูดีเลยเห็นไหมฮะ เด็กก็ต้องชะลอแล้วเห็นไหมไม่งั้นเปิด ไม้กั้นหักประจำเนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้ละ นี่อุดหนุนไปแล้วนะ6 ชามค่าแรงก็ไม่ได้
เอาก็ เลี้ยง กินข้าวแทนค่าแรงนั่นแหละ
<laughs> กินแจ่วบองไว้
อร่อยไหมแม่
นี่ ยังบอกว่าให้ใส่
เป็นกระปุกเล็กๆนะ
ให้แม่ยายทำมาไม่
อ๋อ
ให้เขาตัก
อ๋อ
แต่ให้ห้ามเอาไปบ้านตักลาด
อ๋อ ตัก
จะได้พวกไรเดอร์ส่วนหนึ่ง แล้วก็
ไรเดอร์มากินเยอะ
กินไหมที่ลาดดำเนินเขากินกันน่ะ
ไอเขาเรียกหมูปลาร้า
อันนั้นแหละเนี่ยแหละ
ปลาร้าที่เสียบไม้
วันนี้เมียหมักหมูมาผ่านอร่อยนี่วันนี้ลอยกระทงไม่มีคนถ้าธรรมดาเนี่ยไม่รอดหรอกอร่อยแล้วถ้าแบบนี้จะขายไม่ทันจะต้องหุงข้าว24 หม้อ อันนี้จะมีร้านซักอบรีดแล้วนะคะนี่เขาลงทุน5 ล้านนะเนี่ย ตกใจมากเลย ที่ล้างรถนี่ ทำอะไรเติมลมอ่ะ จอดทำอะไรคะเนี่ย
อ่ะ
จอดทำอะไร
ล้างรถ
ล้างตรงนี้เหรอ
เช็ด
เช็ดตรงนี้เหรอ
ใช่ล้างตรงนู้นเช็ดตรงนี้ครับเคลือบ
มันไม่เหมือนกัน
พ่น
ฮะ
มันแยกเขาแยกอันนี้โซนเปียกอันนี้โซนแห้ง อันนี้ก็เช็ดจะเสร็จแล้วครับ
คุ้มนะเนี่ย ล้างไปกี่ตังค์
80 กว่าบาทตรงนู้น50ตรงนี้30 กว่าบาท
ตรงนี้เอาลมเป่าเหรอ
ครับเป่าแล้วก็เช็ดเคลือบยาง
แสดงรถเราเอง
ใช่ครับ
ใช่ไม่รถเราเองไม่มีใครดูหรอกลูกน้องกูดีดีรถมันรถกูเองมันขี่น้ำมันเครื่องไม่เคยเติมน้ำมันเบรกไม่เคยเติมน้ำมันเฮียอะไรไม่เคยเติมรถแม่งพังทั้งคัน
แต่รถยนต์ดูดีนะรถยนต์รักษาอย่างดีเลยนะ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์พังจะไม่ซื้อละ อ่ะเราล้างซิทำไงต่อวะกูยังไม่เป็นเลย
รถก็เอี่ยมอยู่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะก็บอกให้เล้งเจ้เล้งอีทอมบอกให้ลองล้างรถดู สแกนไปที่ไหนเดี๋ยวดูก่อน ตรงไหนวะ สแกนจ่าย เอาทำอะไรเราจะล้างฉีดน้ำแล้วกันอ่ะ ฉีดน้ำ จำนวนเงินอยู่ตรงไหนวะ
นี่อันนี้มีขั้นตอน
อ๋อสัมผัสหน้าจอเพื่อสแกนจ่ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เลือกจำนวนเงิน
กดนะน้ำปี๊ดนะ
ค่าที่ต้องใช้บริการยังไม่ปียังไม่ได้จ่ายเงิน สแกนจ่ายเดี๋ยว
จอ
อ๋อเอา10 บาท QR code เจ้เล้งใช้สแกนหมดเราไม่หยอดเหรียญนะคะหยอดเหรียญคนขโมย มันก็งัดมันก็นั่นได้ เนี่ยค่ะอ่ะตรงเอาตรงไหนเอาตรงนี้อ่ะฉีดเลยล้าง มึงทำกูดู
กดสิ
กูทำไม่เป็น
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำอ่ะ เนี่ยค่ะ นี่แสดงอ๋อ ต้องปรับหัวใช่ไหมเนี่ยค่ะปรับหัวได้10 บาทแค่ไหนวะ
ก็ไม่ต้องใช้มือเลยเพราะว่า
ไม่ต้องใช้มือเห็นไหม
น้ำมันแรงเราก็ฉีดตามซอกตามมุมได้เลยแล้วก็เนี่ย
เนี่ยค่ะ เห็นไหม
อัตโนมัติ
ไปนู้นหน่อย10 บาทได้แค่ไหน ได้ทุนคืนไหมกำลังจะได้แล้วจะได้ทุนคืนแล้วค่ะ ร้านอาหารนี่เดือนเดียวได้ทุนคืนนะคะเพราะว่าเกินคาด ขาย ข้าวหมูทอดนี่ลอยกระทงไม่มีคนนะคะข้าวหมูทอดวันหนึ่งขายเล่นๆข้าว12 หม้อ ค่าเนี่ยหมูอย่างเงี้ยได้20เนี่ยค่ะ เห็นไหม10 บาทเยอะนะเนี่ยกูจะขาดทุนไหมเนี่ย <laughs> พอดีพอละ เนี่ยค่ะ คนล้างเยอะนะมันก็มีซักผ้าก็มีซักเงินเนี่ยมันหาง่ายถ้ารู้จักคิด ถ้าเราคิดวางแผนเงินไม่ยาก แต่ต้องมีสติคือไม่กู้ ที่เนี่ยทำจะได้กำไรสาเหตุเพราะอะไรค่าไฟค่าน้ำไม่ได้เสียเรากำไรจากตัวตึกแล้วมาใช้ตรงนี้อันนี้ก็เป็นมูลค่าเพิ่มอีกอันหนึ่ง ก็ได้กำไรอีกต่อหนึ่งเครื่องซักผ้าเรามีอยู่150เครื่อง เดือนหนึ่งก็ได้เกือบ 200,000 ก็ได้อีกต่อหนึ่ง แต่พวกนี้ต้องเป็นในนามบริษัทนะคะ QR code ส่วนตัวไม่ดีส่วนตัวเนี่ยเราบริษัทเราเสียภาษีสรรพากรให้ถูกต้องมันก็จบ นะคะ ถ้าส่วนตัวไม่ได้เงี้ยเกิน400ครั้งเขาปรับอย่าล้อเล่นเจ้เล้งไม่เอาก็คือในนามที่นี่ก็ในนามบริษัท A&J Beauty Product จำกัด เนี่ยค่ะเจ้เล้งไปเห็นเข้ามาเขาออกแบบไม่ดีแล้วค่ะนี่เจ้เล้งออกแบบเองสถาปนิกเห็นไหมฮะ เจ้เล้งใช้ปูนก่อเลยแล้วเอาเสายิงเพจอันนี้หุ้มเสาไว้ข้างหลังก็เป็นปูน ที่อื่นเขาจะไอ้เฟรนไชส์ก็คือเมทัลชีทไว้ข้างล่าง คุณใช้ปีเดียวเนี่ย มันก็ผุ กองแกงกองแกงนี่เจ้เล้งออกแบบเองหมดหนี้นะคะ สร้างไป 1,600,000 บาทเนี่ยค่ะ ดูหลังคาสิเจ้เล้งถักโครงหมดนะคะ เอาช่างเขมรทำ แม่งตูดแตกเลยกูต้องอย่างนี้อย่างนั้น ไม่แข็งแรงไม่ยอมไม่เลิกเนี่ยค่ะเห็นไหมนี่คือเจ้เล้งออกแบบไปดูเขาเสร็จเปลี่ยนแบบ เอาปูนหมดมันจะอยู่นาน นะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาล้างเด็กก็สามัคคีแฟนกันก็มาช่วยกันขัดเห็นไหม โอ้ น่ารักออกอย่างเงี้ย เขาก็ทำกันเอง เงินไม่ต้องหาเยอะแต่มันได้มาเรื่อยๆได้ไม่จบ มันถึงจะรวยนานๆถ้าได้มาเป็นก้อนๆ ตูมๆอันตรายค่ะของเจ้เล้งเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆไม่มีขาดนั่นเจ้เล้งสร้างตึกคนนี้ไปดูเอาเขาหดเหลือเท่านั้นเนี่ยโอเคหดจำนวนตึกลงก็ไม่เป็นไรก็ไม่ตรงตามเป้านะก็ไม่เป็นไรเอาตามนั่นแหละ นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอร่อยไหมวันนี้อร่อย ดูซิเป็นไงวะ ที่เนี่ยปุ๋ยเยอะเพราะอะไร ต้นกล้วยบดบดบดโรยอย่างเดียว ไหนอะต้นมะม่วง ไอ้นี่มันจะล้มไหมเนี่ย เนี่ยจิ๋มละมน จิ๋มนุ่นจิ๋มนุ่นจิ๋ม และต้นอีก4ต้นต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งอยู่อ๋อนู่น4จิ๋มนะคะนี่จิ๋มใหญ่ค่ะจิ๋มเล็กอยู่นู่นค่ะจิ๋มเล็กๆอยู่นู่น โอ้แต่มะม่วงจิ๋มละมุนอร่อยจริงนะแต่ต้องปอกเปลือก2ชั้นและต้องหั่นตามขวาง พรุ่งนี้ให้เอาเสามา
ครับ
ปักเสา ที่ ปักลงไปเลยไม่เสาที่ปลูกแตงกวา
เสานู่น ไอ้ถั่ว
ที่จะทำรั้วให้ปลูก ปักเสาลงมาเลยนะ
ใช่ครับได้ครับ
แล้วก็ ให้เขานั่นน่ะตอกลึกๆแล้วก็เอาเชือกผูกเอา ไอ้ต้นกล้วยฝั่งนี้ไม่ค่อยโตเพราะอะไรวะ
ไม่โตเพราะว่าดินมันเป็นดินใหม่หนึ่งดินใหม่แล้วก็เพราะว่าดินมันยังไม่ได้ นั่นอะไรมันยังได้ปรับสภาพดินข้างใน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปได้เองนะ
ใช่แต่ว่าพวก
ต้องเอาเป็ดมาขี้ซะหน่อยนะมันจะได้เลยเนี่ย <laughs> เป็ดไก่โอเคแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้เล้งขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามดูเจ้เล้งทุกคลิปทุกตอน ก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆเลยก็จะมีตอนนู้นตอนนี้ตลอดเวลา การได้ทำได้พูดให้คุณฟังมันเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่เจ้เล้งมี นั่นไงติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ